สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Saolinn Streamer นะครับ ก็วันนี้ครับเราจะมาต่อนะครับผมที่ อี พี ที่ห้านะฮะ Resident Evil ภาค Village นะครับผมนะนี่ก็จะเข้าสู่บอสตัวที่สามนะฮะนี่ดูนะฮะที่เราได้ item quest นี้มาทุกคนนี่นี่นี่เราได้อันนี้มาทุกคนนี่นี่ชื่อของแผ่นหินแตกนะฮะซึ่งต้องไปวางตรงนั้นนะครับผม เฮ้ย อะไรวะอุ้ยแค่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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 จะอะไรก่อน ไม่มาคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แปลว่าต้องจัดการไอ้นั่นถ้าไม่จัดการเราก็ผ่านไม่ได้ใช่ไหม มา ต้องหนีไปถึงไหนอะเอ้าเดี๋ยวก่อน เพราะมันไม่มันไม่ผ่านมาตรงนี้เหรอ เฮ้ยมันมีตัวลูกด้วยทุกคน โอเค มา เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วบอกมาไม่ได้ส่งมาได้ไหมเนี่ยเอามา นี่ล่ะนี่ล่ะอ่า แพ้แล้ว อีกลูกหนึ่งไปเพื่อนมา ว่าไง เฮ้ยบ้าคลั่งมันบ้าคลั่ง เฮ้ยตายแล้ว ใช่ไหม โอเค เฮ้ยมันเดินเข้าบ้านนั้นไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปทางขวาทุกคนมันไปได้ใช่ไหมวะ เฮ้ยไปได้มาทุกคนโอเค อ้าวอย่างนี้เข้าไปที่ต่อไปหน่อยเฮ้ยมันแห่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนได้เสียงไหมเฮ้ยเดี๋ยวก็ทางตันเหรอ ทางนี้อะไรอะ ปกคลุมด้วยแต่เราจะทำลายได้อะไรทำลายวะเดี๋ยวก่อน อะไรทำลายระเบิดเหรอ กูปาละไม่สนละ เออวิ่งก่อนละโอ้โห เราแหวกเข้าไปนะอ่าอันนี้จะเก็บได้ทุกคนเฮ้ย ไอ้นี่มัน หยิบแอบหยิบฮึบมาแล้ว เอ้าแอบดิแอบดิ เอ้าอ้วกโอ้
What are you?
อ่าโดนปิดทางทุกคน นี่คืออาณาเขตของฉันฉันจะไม่ปล่อยแกไป
Shit.
อ้าวโดนโดนล้อม อ่ะไปวิ่งทุกคน เฮ้ย นี่เข้าด้านหลังกระท่อมนะ เฮ้ย นี่คือกุญแจปะ ใช่เฮ้ยเสียงอะไรโห่ อะไรอะไร อะไรวะเฮ้ยทุกคนไอตัวนี้นี่หว่าไอตัวตัวที่มันเก่งๆอ่ะ เฮ้ยไอตัวที่มันตีแรงๆทุกคน เหมือนไม่ตาย เฮ้ยเรากลับไปทางตรงก่อนทุกคน เฮ้ยนี่ก็มีไอ้เหี้ยแม่งเลยเอามาตรงนี้แหละตีง่าย โอ้โหรัวรัวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะอย่างงี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเยอะอย่างงี้ต้องเอานี่ไปกินฮะ อย่าเยอะเข้าใจไหมอย่าเยอะเออไหน ไอ้นี่ไปตายไอ้นี่ไปตายไอ้นี่ไปตายโอ้ยไอ้นี่ไปตีแรงโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเอ้าโดนอะไรอะ เอ้าโอ้ย เมื่อกี้โดนอะไรวะเราเรา เดี๋ยวก่อนนะอ๋อไม่มีอีกตัวหนึ่งปะ นี่ไง โอ๊ยกดกันไม่ทันอ่ะโอ๊ยอ๋อมีอีกตัวหนึ่งทุกคนผมว่าแปลกๆ โอ้โห ไอ้นี่เฮ้ย อะไร เฮ้ยอะไร วะ
What was that?
โอ้ไม่วะคืออะไรวะเมื่อกี้อ๋อ what is this ตรงนี้จะ เปิดได้ว่ะ โอเค
What the hell?
นี่มันอะไรกันเนี่ย
Research post or something?
ศูนย์วิจัยหรืออะไรครับเนี่ยเอ้ยอะไรอ่ะ
What the fuck are they doing here?
พวกเขาทำอะไรกันเฮ้ย อะไร อ่า ใคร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 
Get off of me!
อะไรอ่ะปล่อยฉันละ
Stay the fuck down!
หมอบลงเดี๋ยวนี้
Ethan!
อีธาน
I gotta say, I'm surprised you made it this far.
อันนี้ ใครอ่ะ ฉันแปลกใจมากที่นายมาได้ไกลขนาดนี้อันนี้คือคริสเห
It'd be a shame if something happened to you now.
รอ ถ้าเกิดขึ้นกับนายตอนนี้คงเสียดายน่าดู
Sure, Chris. Why not?
คริสนายฆ่ามีไอไปแล้วนี่
You killed Mia. Now do me and finish the job.
ทีนี้ก็จัดการฉัน ให้จบๆไปซะคริส
Hey, Cap, I'm getting some serious motion readings out here.
กัปตันตรวจพบสัญญาณการเคลื่อนไหว ได้ที่นี่
We should move on.
ควรไปต่อ เฮ้ย ไอ ปลาทุกคนดูดิ
You stay out of our business, Ethan.
What business?
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาดิ
Shit! Stay back!
ถอยไปถอยไปอย่ามาอย่ามาอะไรอ่ะ
What are you talking about?
พูดเรื่องอะไรอ่ะ เฮ้ยอ้วกใส่ โอ้ย
The fuck is wrong with you?
นายเป็นไรเนี่ย ทนไม่ไหวแล้ว คุณแม่ครับทำไมทำไม มันผอมลงเรื่อยๆทุกคน อ้าว อ้าว อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เอาเดี๋ยวก่อนสู้ไอ้นี่เหรอ หรือหนีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคิดแป๊บคิดแป๊บคิดแป๊บน่าจะต้องหนีปะ เฮ้ย อะไรอ่ะแล้วมันมีทางเดินมันมีทางเดินด้วยทุกคน วิ่งเหรอวิ่งหนีเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้ว เฮ้ยโอ้โดดลอยเข้ามาโอ้ วิ่งแล้ววิ่งแล้วพี่ เนี่ยรอดปะเพราะว่าเราอยู่บนบนบนนี้ปะ โอ้ ฟ้าแดงโอเคอ่าเฮ้ย โอ้ยข้ามหัว อ้าว โอเคมีทางไปต่อโอ้โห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  โอ้ย ตอนนี้แหละวิ่งวิ่งแล้วอย่าให้มันเขมือบเอาทางไหนก่อนเนี่ยเอานี่ก่อนละกัน ผมเก่งที่สุดอันนี้คือเสียงของเจ้าปลาเมื่อกี้นะ ไปนะอย่าโดดมาตอนนี้นะเว้ย ขึ้นที่ก่อนเดี๋ยว ดูผมสิคุณแม่ผมเก่งที่สุดโอ้เอามันข้ามไปก่อนโอเคลุยลุยว้าไม่ต้องกระโดดมาทีนี้ถึงไหมนิดเดียวนิดเดียวขึ้นก่อนเออโอเค อ่านี่นะมันคงโดดมันไม่ถึงมั้งเฮ้ยถึงนี่หว่าโอ้ นึกว่าไม่ถึงโอ้ยทางนี้วิ่งมาอ๋อหลุดแล้ว เอ้า เอ้าขวาฮึบลูดโอ้โหเกี่ยวไปพี่ลูดยานะเฮ้ยว่าแล้วมันต้องมาอย่างนี้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง ผมใจคุณภูมิใจคุณแม่โอ้แล้ววิ่งไปไหนก่อน อ้าวทางอยู่นี่ทุกคน
I guess I gotta do this.
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมว่ามาต้อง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 สู้กับมันเหมือนมันตามมาจากข้างหลังทุกคน มีถังแดงทุกคนยิงให้ระเบิดเนอะ อ่าดูนะทุกคนได้ไหม เออได้เนอะ เฮ้ยใหม่ก็ใหม่ก็ใหม่ก็ ทำอะไรวะเฮ้ยมันอ้วกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ย อ๋อร้อนอ๋อเฮ้โจมตี all map ทุกคน โอ้โหมี skill หมู่นะ โอ้ย นี่ไง นี่ไงยิงจ่อจ่อยิงจ่อจ่อ โอ้ย นี่ไงต่อหน้า จ่อหน้าเลยจ่อหน้าเลยเร็วเออ จ่อหน้าเลยเออ จ่อหน้าไม่ไหวแล้ววิ่งก่อนเติมอีกสี่นัดทุกคนจะหมดแล้วปืนเรา ให้มันแห่มาได้โผล่ตัวมาตรงนี้ เออโอ้ยเรียบร้อยเฮ้ เฮ้ย โอไมวะโอ้ตัวระเบิด ช่วยด้วยคุณแม่อย่าอย่า โอ้ย อี ตัวมันแย่ๆนะโอ้โห มอโล คิดสั้น
In death as he was in life.
ตายแล้วก็ยังเหมือนตอนมีชีวิต
Disgusting.
อ่ะเรียบร้อยทุกคนนะโอเคก็สำหรับวันนี้นะก็ขอบคุณมากที่มารับชมกันนะฮะก็เดี๋ยวค่อยเจอกันต่อกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับและถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับผมแล้วก็ค่อยเจอกันต่อทุกคนสวัสดีก็ขอบคุณมากสวัสดีครับบ๊ายบายเจ้าไก่ บาย